สวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับในโอกาสปีใหม่นี้ขอให้ทุกคนมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ แล้วก็คิดสิ่งใดสมปรารถนา อย่าลืมออกกำลังกายทุกวันนะครับ แล้วก็ ไปไหนมาไหนเนี่ยดูแลตัวเองด้วยเมาไม่ขับนะครับขอบคุณครับ
สิ้นสีว่าสื่ออยู่อี
อันนี้กำลังทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้สมหวังหมื่นเรื่องปรารถนานะคะ Happy New Year!
Hello, my name is Mike. I'm a member at Factoryfit here. And from all of us at Factoryfit, we would just like to wish you a happy new year. So happy New Year and happy holidays.
We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas and a Happy New Year. สวัสดีวันปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ
สวัสดีค่ะ Happy New Year นะคะ Factoryfit นะคะ แล้วก็เพื่อนๆทุกคนนะคะ ปีใหม่ปีนี้นะคะ ขอให้ทุกคนเฮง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 กันทุกคนเลยนะคะ แล้วก็ขอให้เป็นปีที่ดีนะคะของทุกคนนะคะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
Happy New Year สุขสันต์วันปีใหม่ครับ พอแล้ว
ก็สวัสดีนะคะ Factoryfit ก็ขอให้ปีใหม่นี้นะคะ ขอให้กิจการเจริญรุ่งเรือง มี member มาสมัครเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้จัดกิจกรรมดีๆ คลาสดีๆ แล้วก็อุปกรณ์ดีๆ ให้กับสมาชิกต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ปีใหม่นี้นะคะก็ขอให้ Factoryfit นะคะมีสมาชิกเยอะๆนะคะ แล้วก็ขอให้สมาชิกของ Factoryfit ทุกคนนะคะ มีสุขภาพแข็งแรงนะคะ แล้วก็ปราศจากโควิดนะคะ แล้วก็ทุกคน ปลอดภัยแล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงขึ้นเด็กขึ้นนะคะ แล้วก็มีความสุขมากๆนะคะในปีใหม่นี้ค่ะ
ค่ะปีใหม่นี้ก็อยากให้สมาชิกทุกคนเนี่ยมีความสุขมากๆ แล้วก็เป็นสมาชิกกับพวกเราเยอะๆนะคะ
ขอให้ Factory มีสมาชิกเยอะๆนะครับ ขอบคุณสถานที่ออกกำลังกายที่ดีที่สุดในหาดใหญ่ครับขอบคุณครับ
Happy New Year มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ปี 2021 เป็นปีที่ทุกคนมีแต่ความโชคดีนะครับ
Happy New Year มีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับ คิดสิ่งใดก็สมดังปรารถนานะครับ ขอบคุณครับ
Happy New Year นะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับ รักษาสุขภาพ ขอให้ทุกคนแข็งแรงแข็งแรงครับผม
สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้เทรนเนอร์ทุกคนมีความสุขมากๆนะคะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ให้กับทุกๆคนนะคะ สวัสดีปีใหม่ 2021 ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับสวัสดีปีใหม่ครับ ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากโควิดนะครับผมโชคดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับมาฟิตเนสกัน
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะครับ แล้วก็ขอให้ผ่านพ้นจากโควิดนี้ไปเร็วๆนะครับ ขอให้ Factory มีลูกค้าเยอะๆ สวัสดีครับ
สวัสดีปีใหม่นะคะทุกคน ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ
Happy New Year ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ เติบโตแล้ว 4 ปีเต็มแล้วนะ Factory Fit เป็นเด็กน้อยที่แข็งแรงขึ้นทุกวัน แล้วก็อุปกรณ์ก็ครบถ้วนขึ้นทุกวันทำให้พวกเราแข็งแรงสดใส แล้วก็ขอให้กิจการเจริญก้าวหน้า และพวกพี่ๆจะอยู่คู่กับ Factory Fit ตลอดไป
ค่ะ
เช่นกันค่ะเช่นกันค่ะ
ฮัลโหลฮัลโหล大家新年快乐 เอาเป็นภาษาอะไรก็ได้เนาะ
ถ้าอย่างนั้นเมย์ก็ขอให้ Happy New Year ขอให้ทุกๆคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
โอเค
สวัสดีปีใหม่ที่จะก้าวสู่ 2564 นะคะ ขอให้ Factory กิจการเจริญก้าวหน้ารุ่งเรือง มีลูกค้ามาใช้บริการเยอะๆนะคะ เฮงๆ ปังๆ ค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ มีความสุขทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะคะ เฮงๆรวยๆค่ะ
สวัสดีครับครูฮัทนะครับจาก Factory Fit ครับเนื่องในโอกาสปีใหม่นี้นะครับ ก็ขอให้สมาชิกทุกท่านมีความรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้าในหน้าที่ทางการงานนะครับ แล้วก็ทุกอย่างดีหมดเลยครับ ขอบคุณครับ
ค่ะ ก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ขอให้ทุกคนสมาชิกทุกคนมีความสุขแล้วก็สุขภาพแข็งแรงค่ะ ขอให้รอดพ้นจากโควิดที่กำลังจะมาอีกรอบระลอก2นะคะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะสำหรับปีใหม่ที่จะมาถึงนี้นะคะ หญิงปรารถนาให้ทุกคนมีสุขภาพแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมีความสนุกในชีวิตนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ ปลอดภัยจากโควิดค่ะ สู้ๆค่ะ Happy New Year ค่ะ
ครับสุขสันต์วันปีใหม่ครับ ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
Happy New Year นะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ สุขภาพแข็งแรงค่ะ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีนี้ก็ขอให้ทุกคนมีสุขภาพที่แข็งแรงโดยการที่มายิม ก็คืออยากแข็งแรงก็ต้องการ์ดไม่ตกนะคะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับทุกคน เนื่องในโอกาสปีใหม่นะครับ ทางผมเนี่ยก็มาออกกำลังกายที่นี่ก็ขออวยพรปีใหม่ให้กับทุกคนนะครับ สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงนะครับปราศจากโรคภัยไข้เจ็บนะครับ แล้วก็ ขอให้เที่ยวปีใหม่อย่างสนุกเดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ยังไงอย่าลืมรักษาสุขภาพแล้วก็มาออกกำลังกายกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณครับ
ค่ะก็สวัสดีปีใหม่นะคะ ปีนี้ก็ขอให้ทุกคน ประสบความสำเร็จในชีวิตเนาะสมหวังในทุกๆสิ่งนะคะร่ำร่ำรวยรวยเฮงๆนะคะ
สวัสดีปีใหม่ครับ
Happy New Year นะคะ ขอให้เจอแต่ความสุข ความเจริญทุกๆอย่าง ปีนี้ขอให้เราผ่านพ้นโควิดไปได้ สู้ๆค่ะ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงห่างไกลโควิดนะครับ
Happy New Year นะครับ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเดินทางปลอดภัยนะครับ
ค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ ขอให้ทุกคนมีความสุขในวันปีใหม่นะคะ
สวัสดีปีใหม่ทุกท่านนะครับขอให้ทุกคนนะครับมีความสุขสุขภาพแข็งแรงตลอดปีนะครับ คิดอะไรก็สมหวังทุกอย่างนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ
Happy New Year ครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีปีใหม่ครับ ขอให้ทุกคน ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ปีนี้นะครับ ขอบคุณครับ
Happy New Year สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับยังไงปีใหม่นี้ 2021 ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆ คิดสิ่งใดขอให้สุขภาพแข็งแรง แล้วก็ที่สำคัญที่สุดเนี่ย ไม่เป็นโควิด โควิดจะต้องหายไปอย่างแน่นอน บ๊ายบาย
ครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขในปี 2021 นะครับ แล้วก็รักษาสุขภาพ ก็เป็นลูกค้าประจำอยู่ที่ Factory Fit นะฮะ ยังไงก็ มาออกกำลังกายเพื่อสุขภาพของตัวเองที่แข็งแรง ต่อสู้กับโควิด ต่อไปครับ สู้ๆครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ขอให้เพื่อนๆสมาชิก Factory Fit ทุกคนนะครับ มีสุขภาพในปีที่จะถึงนี้นะครับ แข็งแรงมากขึ้นนะครับ โดยการออกกำลังกายนะครับ และขอให้สิ่งที่ไม่ดีที่ผ่านมาในปีเก่าๆนะครับ หมดไปกับปีเก่าๆนะครับ แล้วก็เริ่มต้นชีวิตที่ดีกับปีใหม่ที่กำลังจะมาถึงนะครับ ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกคนมีความสุขรับปีใหม่นะครับ สวัสดีปีใหม่ครับ
สวัสดีครับผม ปีนี้นะครับก็เป็นปีที่น่าจะเป็นปีที่ย่ำแย่ของใครหลาย ๆ คนนะครับผมแต่ว่าด้วยกำลังใจของแต่ละคนนะครับผมคิดว่าน่าจะไม่มีใครท้อนะครับผม สิ่งที่สำคัญที่สุดคือเนี่ยสุขภาพของเราที่ควรจะรักษาดูแลให้มันมีความแข็งแรงอยู่ตลอดเวลานะครับ ก็ อยากให้ทุกคนดูแลสุขภาพตัวเองให้ดีนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งดีๆขึ้นมาในชีวิตครับ ก็สวัสดีปีใหม่ครับ
ครับต้องกล่าวสวัสดีนะครับ Happy New Year นะครับสำหรับสมาชิกFactory Fit ทุกท่านเลยนะครับ ขอให้สมาชิกทุกท่านเลยนะครับมีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ เดินทางนะครับ ก็ขอให้ปลอดภัยนะครับ ไปเที่ยวที่ไหนก็ขอให้เที่ยวให้สนุกนะครับโอเคครับ ขอบคุณครับ Happy New Year ครับ สวัสดีครับ
Happy New Year ค่ะ เย้